อ่ะสวัสดีครับ กลับมาพบกับผม Om Guitar อีกเช่นเคยนะครับอ่ะวันนี้นะครับผมจะมาสอน intro solo แล้วก็ outro เพลงถ้ารู้อย่างนี้อ่านะครับเป็นเพลงใหม่ของพี่ๆวง bigass นะครับอ่านะครับเพลงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาอ่ามาดูคอร์ดกันก่อนนะครับว่า intro เนี่ยมีคอร์ดอะไรบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะเอาเป็นคีย์ตามต้นฉบับเลยนะครับก็คืออยู่ที่คีย์ D flat นะ D flat นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนตามต้นฉบับเลยนะครับ ใครจะไปทด ขึ้นหนึ่งครึ่งเสียงหรือเป็นคีย์ D หรือว่าคีย์อะไรก็ ทุกท่านไปทดเอาเองนะครับ โอเค คอร์ดแรกนะครับก็คือมีอยู่ หนึ่ง สอง สามมีอยู่สามห้องนะครับอยู่สามห้องนะอ่ะ คอร์ดที่หนึ่งนะครับเป็น D flat อ่ะคอร์ดที่สองก็จะเป็น A flat อ่า slash อ่ะ A flat slash C นะครับ ก็คือเบสจะเล่นตัวโน้ตตัว C นะครับ อ่ะต่อไป ห้องที่สองเป็น B flat minor นะครับสอง beat A flat สอง beat ต่อไปนะครับอ่ะตรงนี้จะเป็นคอร์ดละหนึ่ง beat นะก็คือหนึ่งจังหวะต่อหนึ่งต่อหนึ่งคอร์ดนะครับก็จะเป็น G flat หนึ่ง beat F minor E flat minor A flat อ่ะต่อไปก็จะเข้าเป็นคอร์ด D flat คือเข้าท่อนร้องนะครับ โอเค intro ได้ยังไงนะครับอ่ะ มันจะอยู่ในฟอร์ม D flat ตรงนี้นะ อ่ะไอ้นิ้วชี้นะครับถ้าไปที่สายที่สี่กับสายที่สามนะครับ fret ที่หกนะครับ นี่นะนะครับ เล่นยังไง อ่ะเราเอานิ้วชี้ทาบไปที่สายสี่กับสายที่สามนะครับเอานิ้วชี้ทาบไปแล้วก็เล่นสายที่สี่ หนึ่ง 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 หนึ่งครั้ง แล้วก็ อ่ะแล้วก็เราเล่นโน้ตสายที่สามนะครับ fret ที่ fret ที่แปดนะครับ อ่ะ แล้วก็ดีดสายที่สามสายเปิดก่อน อ่า hammer on นะดีด hammer on แล้วก็ดีด แล้วก็ดีดหนึ่งครั้ง อ่านะครับ นะ แล้วก็ อ่ะต่อไปเล่นสายที่สี่ สายที่สามเฟรตที่แปด แล้วก็สายที่สองเฟรตที่เก้า นะครับโดยที่นิ้วชี้นี้เรายังทาบอยู่นะไม่ต้องไม่ต้องปล่อยนะครับก็จะเป็น แล้วก็ไล่กลับมานิ้วก้อยแล้วก็นิ้วนางนะครับนี่คือห้องแรกนะสามสี่ ต่อไปห้องที่สองก็เล่นเหมือนเดิม อ่าต่อไปห้องที่สาม ตรงนี้สไลด์นะครับสไลด์สายที่สี่นะเอาเป็นสไลด์เฟตที่สี่ไปหาเฟตที่หก แล้วก็สายที่สองเฟตที่เก้า นะครับมันเป็นโน้ตขั้นขั้นคู่แปดนะครับ นะเสียงโน้ตเดียวกัน A flat นะครับ อ่าต่อไป ต่อไปสายที่สองนะครับเฟตที่เก้าดันหาเฟตที่สิบเอ็ด ดีดหนึ่งครั้งนะครับแล้วเล่นเป็น hammer on ก็คือเป็น ดันสายสองรอบ แล้วก็มาที่สายที่สองเหมือนเดิมแล้วก็เฟตที่เจ็ด แล้วก็สายที่หกนะครับใช้นิ้วชี้ อ่าดันสายครึ่งเสียงนะ นะดันสายครึ่งเสียงนะครับตื้อดื้ออ่านั่นคือ intro มีแค่นี้นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาเล่นทั้งหมดกันนะสาม สี่ โอเคนะครับนี่คือ intro นะครับต่อไป solo โอเค solo solo เรามาดูคอร์ดกันก่อนนะคอร์ดก็จะเป็นอ่ะ G flat สอง beat A flat สอง beat F minor สอง beat B flat minor สอง beat อ่ะ G flat สอง beat A flat สอง beat แล้วก็ D หนึ่งห้องนะครับหรือว่าสี่ beat ต่อไป G flat สอง beat A flat สอง beat อ่ะเป็นคอร์ด F นะครับสอง beat B flat minor สอง beat G flat สอง beat A flat สอง beat D flat สอง beat แล้วก็ ดี เซเว่น สอง beat อ่ะตามรูปภาพเลยนะครับโอเคต้นโซโล่เล่นยังไงนะครับอ่ะประโยคแรก อ่ะตรงนี้เป็น อ่า mute นะครับ mute มือขวา อ่ะ โน้ตตัวแรกเนี่ยจะเป็นสายที่สี่เฟตที่หก อ่ะอุดอุดอ่า mute ไว้มือขวา อุดหนึ่งครั้งเนี่ยดึงแล้วก็แล้วก็ปล่อย อ่า hammer on ไปที่เฟตที่ แปด สายที่สามเฟตที่หก เฟตที่แปดแล้วก็สายที่สองเฟตที่เจ็ด สไลด์หาเก้า นะครับ อ่ะ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น พอเราเล่นตรงนี้เสร็จใช่ไหมครับ แล้วก็ดีดสองครั้ง แล้วก็สไลด์ไปหาแฟตที่หก ตรงนี้เราดีดครั้งเดียวนะ หกแล้วก็สไลด์มาหาแฟตที่เจ็ดแฟตที่เก้าอีกหนึ่งรอบนะครับจะเป็น อ่าโดยที่เราไม่ต้องดีดนะครับ เป็นโน้ต slur นะครับนะ อ่า แล้วก็ อ่าตรงนี้นะครับเราสไลด์ไปหา แฟลตที่สิบเอ็ด เป็นโน้ต staccato นะครับตืดตืดนะ แล้วก็สไลด์ไปหาแฟลตที่สิบเอ็ด แล้วก็กลับมาที่แฟลตที่เก้า อ่านะครับต่อไป ตรงนี้นะครับเราจะดันสายก่อนแล้วก็ดีดนะสายที่สองแฟลตที่เก้านะครับดันก่อนแล้วก็ดีด ไอเสียงมันไอเสียงมันโหนลงมานะครับ แล้วก็ สายที่สามแฟลตที่ แปดสไลด์ไปหาสิบ อ่านะ อ่าตั้งแต่ต้นนะครับ อ่าก็ ตรงนี้นะครับดันสายลงนะ ก็คือหรือขึ้นก็ได้ตรงนี้นะขึ้นหรือลงก็ได้นะครับแต่แค่ครึ่งเสียงนะ อ่า ตรงนี้ อ่า ตรงนี้เราดีดหนึ่งครั้ง แล้วก็ สไลด์ไปหาเฟตที่ อ่าเฟตที่เท่าไหร่เฟตที่แปดแล้วก็เฟตที่หกนะครับเราดีดครั้งเดียวนะ แล้วก็ดีด จากนี้แล้วก็สไลด์มาเฟตที่แปด แล้วก็สไลด์แบบ slur นะครับไม่ต้องดีดนะ hammer on แล้วก็มาจบที่สายที่สี่เฟตที่สิบเอ็ด แบบนี้นะ แล้วก็ดีด แล้วก็ hammer on อ่าแบบนี้นะตั้งแต่ต้นนะครับ อ่าต่อไปนะครับ ไปดูต่อไป อ่าตรงนี้จะเป็น กลับมาที่เดิมนะครับสายที่สี่เฟตที่หก มิวมิวสายเหมือนเดิมนะเสียงแรก อ่านะครับ อีกครั้งหนึ่งนะ แล้วก็ อ่ะตรงนี้นะครับไป แล้วก็ดัน ตรงนี้ อ่าเราดีดหนึ่งหนึ่งเราดีดหนึ่งครั้ง ดันสายสายที่สาม fret ที่ fret ที่แปดนะครับแปดไปหาสิบ แปด หก แล้วก็จบที่แปด อ่า แล้วก็ ดันอ่าสไลด์จาก fret ที่ fret ที่แปดสายสามนะครับแปด fret ที่สิบ สายที่สอง fret ที่เก้า สิบเอ็ด เก้าเก้า อ่ะตรงนี้ใหม่นะ โอเคนะครับตั้งแต่ต้นจนถึงตรงนี้นะ อ่ะต่อไปเป็นลูกยากแล้วนะครับตรงนี้ตรงนี้น่าจะเป็น โน้ตคาเบ็ดสามชั้นนะ คาเบ็ดสามชั้นตรงนี้นะครับ อ่ะตรงนี้จะเป็นแบบนี้นะ อ่ะตรงนี้จะเป็นโน้ตอ่าเราไม่ต้องดีด ทุกโน้ตก็ได้นะครับใช้โน้ตเป็นโน้ตอ่าโน้ตสเลอหรือว่าโน้ต hammer on นะครับก็คือเราดีด เราดีดสายที่สาม fret ที่หกก่อน แล้วก็ต่อไปสายที่หนึ่งเนี่ย เราดีดหนึ่งครั้ง อ่าโดยที่ fret ที่ เก้ากับหก นะ แล้วก็สายที่สองก็ช่องที่เก้ากับหกเหมือนกัน ต่อไปสายที่สามจะเป็นช่องที่ แปดกับหก สายที่สี่ แปดกับหก นะชุดแรกก่อน นะดีดหนึ่งครั้งแล้วก็ใช้โน้ตเป็น hammer on นะ นะ แล้วก็ต่อไปสายที่สอง สายที่สองนะแฟลตเดิมนะ สายที่สาม สายที่สี่ อ่านะครับ ลงไปสอง สาม สี่ นะครับ อ่า แล้วก็มาที่สายที่ห้าแฟลตที่ แปด อ่าแปดปุ๊บสายที่สี่แฟลตที่หก แปด สายที่สามแฟลตที่หก แฟลตที่แปดดันสาย อ่ะตรงนี้นะแล้วเอาจากตรงนี้เหมือนเดิมนะตั้งแต่ตอนนี้อีกครั้งหนึ่งนะตามทันไหมนะครับนน่าจะทันนะก็จะเป็น แล้วก็ต่อไป ด้านซ้าย แล้วก็ดีสองครั้ง ตรงนี้ใช่ไหมครับ อ่ะ ดันลงมาสเลอร์ สายที่สี่เฟตที่แปด สายที่สามเฟตที่หกสไลด์หาแปด อ่ะ ตั้งแต่ตรงนี้นะครับ โอเคอีกครั้งหนึ่งนะ อ่ะต่อไป อ่ะตรงนี้นะครับสไลด์จากสายที่สามเฟตที่แปดไปหาสิบ สายสองเฟตที่เก้า สิบเอ็ด สายหนึ่งเฟตที่เก้า แล้วก็ สายหนึ่งเฟตที่แปดเนี่ยดันสาย ครึ่งเสียงนะ แล้วก็มาที่สายที่สามเฟตที่สิบนะครับ นะโอเคนะครับต่อไป ต่อไปโน้ตจะเป็นสายที่สามเฟตที่สิบ สายที่สองเฟตที่สิบเอ็ดอ่าขอโทษนะครับสิบสาม สิบเอ็ด แล้วก็ ดันสายจากสายที่สองเฟตที่ สิบสี่นะครับ นะครับดัน นะ ดันปุ๊บดันลงมา เป็นโน้ตสเลอร์ครับ hammer on นะครับตรงนี้ดีดหนึ่งเสียง นะ ถ้าถ้าเสียงจริงจะเป็น อ่านะครับจะเป็น นะครับ อ่าต่อไปนะครับ อ่ะตรงนี้นะครับ อ่าเราเอานิ้วชี้กดไปที่สายที่หนึ่งกับสองเฟตที่สิบเอ็ดนะครับ โดยที่ไม่ต้องยกนิ้วนะเล่นสายสอง สองนะครับแล้วก็นิ้วนิ้วที่สามกดไปที่สายที่หนึ่งเฟตที่สิบสามนะครับนี่นะ อ่ะเอาใหม่นะสอง หนึ่งสอง แล้วก็ แล้วก็สายที่หนึ่ง สะกิดโน้ตนิ้วลงมา แล้วก็สายสองสายหนึ่ง อีกครั้งนะ แล้วก็ดีดทั้งสายหนึ่งสายสองพร้อมกัน อ่าดีดสามครั้งหนึ่งสองแล้วก็สามสไลด์ฮะ สไลด์ไปเฟตที่เก้านะครับ แล้วก็สายสองสายหนึ่งนะ ต่อไปก็จะเป็นสไลด์จากตรงเนี้ย สายสองสไลด์จากเฟตที่เก้าไปหาเฟตที่ สิบสี่ แล้วก็สายที่หนึ่งเฟตที่ สิบ หกนะครับ ดีดสองครั้งนะครับ อันนี้คือ solo นะอ่าเดี๋ยวสอนตั้งแต่ตรงนี้นะทวนตั้งแต่ตรงนี้นะครับที่เป็นโน้ตครับอ่าสายไอ้นะขึ้นเป็นสามชั้นนะครับ อ่านะทุกท่านลองลอง ลองฟังดูนะครับน่าจะเข้าใจนะโอเคต่อไปนะครับโน้ตอืม outro นะครับ outro ก็จะคล้ายๆกับ intro นะครับแต่แต่โน้ตไม่เหมือนกันนะอยู่ในฟอร์มเดียวกันก็แบบนี้วางนิ้วเหมือนเดิมนะครับก็คือ fret อ่ะ fret ที่หกนะครับสายที่สามกับสายที่สี่นะเอานิ้วชี้ทับไปนะครับเหมือนเดิมตรงนี้ แล้วก็สายสี่ สายที่สอง fret ที่เก้า หก สายสาม fret ที่หกสไลด์หา fret ที่แปด นะครับ แล้วก็อีกทีหนึ่ง แล้วก็ต่อไปลูกนี้ไม่เหมือนกันนะสายที่สี่ อ่าต่อไป สายที่สอง fret ที่แปด อ่า fret ที่เจ็ด hammer on เจ็ดหก เอาใหม่นะ เจ็ด หก สายที่สาม fret ที่หก อ่าตรงนี้จะเป็นโน้ตเล่นโน้ตหนึ่ง ดีหนึ่งครั้งจะเป็น hammer on เหมือนกันนะสายที่สอง fret ที่สี่นะครับ อ่าโน้ตก็จะเป็นแบบนี้ สี่ fret ที่สี่ fret ที่หก fret ที่สี่แล้วก็ fret ที่สองก็คือจบนะครับ อ่าเดี๋ยวเล่นทั้งหมดให้ฟังนะ อ่าแบบนี้นะครับก็ให้ทุกท่านลองฝึกกันดูนะ น่าจะ ไม่ยาก มากจนเกินไปนะครับก็ ก็ลองฝึกช้าๆก่อนนะครับ อ่า ถ้าทุกท่านชอบอ่าวิดีโอนี้นะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในเพลงต่อไปว่าผมจะมาสอนอ่าเพลงอะไรนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ